รองเท้าเหรอรองเท้าหายไปไหนข้างนึงรองเท้าอ่ะทำไมไม่เห็นรองเท้าแล้วจะใส่เหรอเออใส่แล้วเอ๊ะได้ตัวอะไร
เอเวเว
ระวังบีนะ
เวก็ครับครับ
ขอบคุณครับพ่อก่อนอืมครับ
สวยไหมอ่ะ เอาให้น้องดูด้วย เอาให้น้องดูด้วย เดี๋ยวพวกเราขึ้นหาใหม่
ที่ตัวตัวเป็นตัว
ชอบไหมอ่ะ สวยไหม
ก็ ใจหนีบมือเหรอ
จะก็จะจะไปช่วยปวดแล้วไหนหน่อยอ่ะ
หนีบมือจริงเหรอ
ไหนดูดิ
แม่แม่ว่าหนีบมือจริงเหรอ
นะ
หนีบมือนะคอของมันหนีบมือได้ด้วยนะ
หนีบมือคอ คอมันหนีบมือนะลูกมือจับตรง
หนีบมือเลือดไหลนะ
แต่ตรงนี้ได้ไหม
ตัวนี้มันบินเก่งนะลูกอันนี้มันจะนอนแล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ้าหลอดไฟมันสว่างนี่มันบินไปหาหลอดไฟแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันมันมากองตัวเองแล้ว
โอ้หนีบมือหนีบมือเออตรงคอมันหนีบมือลูกจับตรงปีกมัน
แล้วไม่จับตัวหัวได้ไหม
ไม่จับเดี๋ยวมันหนีบมือตัวเองนะหนีบเจ็บนะ
ว้าวว้าวว้าวพ่อมันตื่นละ
อ่ะดูดิมี
เนี่ยก็จอดจริงๆไปจับมันเร็ว
ชาจับชาไปจับแล้วชา
ๆย่องย่องๆไปก็จับหางเนี่ย
ได้ดูดูมันมันไม่ฉลาด
หยีหยีจับไหม
ดูมันหันมาปุ๊บเลยเหรอตัวนั้นอะ
อะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะลูก
มันหันมาปุ๊บแล้วมันก็มันแล้วมันก็ดิ้นไปเลยอะ
ไปไหนแล้วหญิง
เนี่ยมันเข้าไปแล้ว
ตัวใหญ่นะเนี่ย
อะไร
ไม่ใช่ดูการ์ตูนไม่ได้ดู
เออไม่ได้ดูการ์ตูนเนี่ย
เอาทำมือทำมือ ปล่อยนะปล่อยทำมือเอาทำมือเหมือนเมื่อกี้เลย
ทำเป็นประปัน ทำเป็นประปัน
อืมทำมือ
ไอ้ยี่เฮ้ยยี่ดูว่าจะขับตรงไหนยี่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 ดูว่าจะขับไปทางไหนยี่ดูจะขับไปทางไหน
ก็บอกเอาอยู่ในตู้เลยซื้อเจ
ดูมันจะขึ้นไปทางไหน จะขึ้นไปตรงไหน
พรุ่งนี้เช้าเราไปหา
อะไร
เข้าใจไหมครับ
ไม่ใช่มันผิดไหมพ่อ
ไม่ใช่
ไม่
ปล่อยให้มัน ไม่ต้องจับมันไม่ต้องจับมันให้มันทำนะครับ
มึง ไม่
ดูให้น้องทำตามด้วย เออ
ว้าวว้าว
ไม่ต้องจับนะ
ใช่เหรอ
ว้าวว้าว
ไม่ต้องจับนะอุ้ย
ว้าว ว้าวว้าว
อุ้ยมันลุกขึ้นอย่างนี้เหรอ
ทำได้ไงเลยฉลาดจังเลยอ่ะ
อ้าว เออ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 ลุกให้ให้น้องทำให้น้องทำก็ได้ให้น้องทำ
เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่ เจ็บเลยตัวเนี้ยเจ็บเจ็บเจ็บเลยก็เจ็บอิ๋วดิ
อุ้ย
เออเออทำเนี่ย
ปล่อย น้องไม่ฟ้องเลยปล่อยสิยี่จะจับทำไมปล่อยมันบินอ่ะ
มันไม่บินหรอกตัวเนี้ยมันชอบมันชอบทำอย่างนั้นอ่ะ
เออเช้าเช้าเราต้องไปนะเช้าเช้าเหมือนที่เราไปไข่ไก่นะถึงจะเจอนะมันแรงอยู่เนี่ย
พ่อพ่อขาพ่อตัว
เข้าใจยังอ่ะ
หยีปล่อยหยีปล่อยมันบินหยี
ตัวมันชอบบินตัวนี้ตัวนี้มันชอบชอบทำอย่างนั้นเนี่ย
เออ
โอเคนะ
เจ็บอ่ะมันก็ทำเอง
มันมาทำเอง
มันก็ทำเองไม่ต้องจับหรอก
แล้วเรามันไม่เอาแล้วเอ้ยเว้ย
หืม
ไม่ต้องจับนะตายแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่ยี่ยี่ยี่เอาลงมา
ไม่ต้องดึงมองน้องเองก็ว่า
อันนาเอาไปเอาเลยกินแล้วจะกินแล้วอย่างนั้น
ถอยไปอีกเอง
เพราะมันทำยังไงมัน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 จะทำอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออดูนิชาดูดีมากเลยนิชาเนี่ยอืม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 
อุ้ยพ่อเมื่อกี้ เมื่อกี้มันทำมันจะบินเลยอ่ะ
อืมมันลุกไม่ได้เลยมันต้องทำ.